ต้องดืแล้วเตียบรรยากาศได้แล้วเนน้อยนิดนึงผู้บ่าฝากุฏิเ้อะเบิ่งห้องผมน่ผมเลย วันนี้พาติดตามนะครับท่านหลวงตานะครับเดินออกมานะครับนี่ครับนะครับตรวจเที่ยมงานก่อสร้างกุฏินะครับเมื่อกี้แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับนะครับท่านหลวงตานําทีมมีรถกอล์ฟนะครับเข้ามานะครับน่าจะเป็นรถกอล์ฟของ อัันนนี้กะครบม็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกวาดตาดนะครับเอารถก็ไปจอดข้างในได้นะนช่วงกวาดตาดนะครับของพระพระลูกวัดนะครับเป็นเหล่าครูบาต่างๆนะครับนะครูบ,บาเศษไม่รถแกถ้าไม่มีที่จอดระจอดข้างในได้ได้ครับเพราะว่าขอยึดแล้วข้าง นี่นะครับที่จอดรถของวัดนะครับนะครับขา,า,ามล่ะเห็นเห็นเป็นว่าดนะูจะเดินลงไปโน้นป นั่งรถก็ได้นะครับหลวงตาผมนั่งรถตามก็ได้ผมนั่งรถตามไปก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าหลวงตาจะพาไปนะครับผ่านกุฏิก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นสลาใหญ่นะครับนี่นะครับ ครูบาเทนะครับก็จะเป็นพระอุปถากอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นพระอุปถาคหลวงตานะครับคอยประกบนะครับซ้ายขวาคอยดูแลนะครับก็ช่วงนี้นะครับ จากที่ท่านหลวงตานะครับตอนทํากุฏินะครับครั้งแรกนะครับ60ปั้ว4 40หลังนะครับก็ขยับมาเป็นร้อยหลังนะครับขยับมาเป็น150ขยับมาเป็น200นะครับแล้วก็เกิน200นะครับตอนนี้นะครับก็เปิดเศษใหม่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าพระประสงค์กับแม่ชีก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ นะครับสิ่งที่จะต้องตามมาก็เป็นเรื่องของปัจจัยสี่นะครับเป็นเรื่องของกุฏินะครับพอมีกุฏิแล้วก็ต้องมีเรื่องน้ํานะครับไว้อาบใช้อุปโภคอะไรเงี้ยนะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเย็นๆผมถามให้นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องธรรมะนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับนะครับก็เป็นกุฏิ นะครับท่านหลวงตาก็เดินมานะครับนะครับดูงานกุฏินะครับซึ่งแต่ละล็อตก็จะทําอยู่นะครับ4ชุดนะครับมีช่างอยู่4ชุดนะครับก็ล็อตนึงก็น่าจะประมาณ1อาทิตย์นะครับเราลาวหนึ่งอาทิตย์นะครับต่อลอตหรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยช่างด้วยนะครับสถานที่นะครับ นะครับบางที่ก็เข้าไปทําลําบากนะครับบางที่ก็สะดวกนะครับแต่ว่าตอนนี้ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับเพราะว่าในส่วนของไฟฟ้าของทางวัดก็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 ยังไม่สมบูรณ์นะครับคงภายในเดือนมีนาคมนะครับคงนะครับจะได้ใช้ไฟฟ้าสามเฟสนะครับทีนี้ก็จะไม่มีเสียงของเครื่องปั่นไฟนะครับเพราะว่าปกติใช้เครื่องปั่นไฟนะครับทั้งปั่นน้ํา นะครับมันจะไม่ใช้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใช้ในส่วนของน้ำนะครับเป็นไรครับท่านหลวงตามันจะปรับสีผิวโอ้นี่นี่นะครับสีผิวของท่านหลวงตานะครับแดงแดงนะครับบางด้วยนะครับใสนะครับก็ถ้าเห็นรูปเก่าๆของท่านหลวงตานะครับแต่ก่อนก็จะเป็นผิวดำๆนะครับผอมๆด้วยนะครับนะครับตั้งแต่ถ้าสังเกตดู ในไลท์แรกๆเลยนะครับแล้วก็ในรูปภาพเก่าๆนะครับครับตอนนี้ก็ผิวพันธุ์ท่านหลวงตาก็ใสนะครับแดงขาวนะครับก็ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับที่สอบถามนะครับเห็นท่านหลวงตาทําไมใส่รองเท้านะครับบินทบาทนะครับไม่ใส่ไม่ได้นะครับฝ่าเท้าท่านหลวงตาลอกนะครับ บางมากหมอก็หมอนี่ไม่อยากให้สัมผัสกับกับพื้นดินนะครับเพราะว่ามันมีพยาธินะครับเดี๋ยวมันดูแลรักษายากนะครับกุตีนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับวันก่อนนี่มากับครูบาทุยนะครับกําลังเร่งกันอยู่ตอนนี้ก็มีหลวงตาเข้าไปอ,อยู่แล้วนะครับห <laughs> ลวงตาห <laughs> ลวงตา <laughs> นี่ก็เป็นกดของหลวงตางอ,งอกนะครับดของหลวงตางอกนะครับตรงบริเวณนี้ก็เป็นสารานะครับเนี่ยนะครับศาลาใหญ่ขนาดนี้ก็ยังต้องได้ต่อนะครับแต่ว่าต้องรอดูก่อนนะครับว่าแผนงานต่อจะเป็นแบบไหนนะครับจะเป็นต่อแบบ เป็นหลังคายื่นมาเลยไหมหรือว่าจะเพิ่มตัวใหม่ยื่นเลยใช่ไหมครับหลวงตาครับหลวงตาน่าจะต่อตครับครับน,นะบนี่หลสั่งหลวงตาบอกว่าสั่งอุปกรณ์มาแล้วนะครับน่าจะเตรียมขึ้นสิ้นเดือนอ่ะเดือนหน้านี้ก็เริ่มได้ครับ ต่อแถวยาวใช่ไหมครับหลวงตาแนวยาวอ๋อครับทีนี้ก็น่าจะเข้าจากตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับจะเข้าจากตรงนี้นะครับอ่าใช่ครับดูนะครับสาลาใหญ่มากนะครับยังไม่พอนะครับทั้งสูงนะครับสาลาของวัดป่าพอน้ำปไปอินนะครับชื่อสาลาหมดอะไรนะครับมีชื่อให้สาลาก็เป็นญาติโยมทาป้ายมาให้นะครับหมดอะไรนะครับ ต่อมาอีกประมาณที่ท่านหลวงตายืนอยู่นะครับแล้วก็จะต่อเป็นเหมือนคล้ายเป็นเป็นหลังคายื่นออกมาคล้ายๆต่อเหมือนหน้าบ้านนะครับเหมือนอเหมือนเป็นชานหน้าบ้านออกมานะครับก็โอเคนะครับก็ไม่ได้เสียความสวยงามไปนะครับ วัดเป็นธรรมยุทธ์แมนบกครับใช่ใช่ครับเป็นธรรมยุทธ์อรันวาสีนะครับท่านคุณโจรบอกว่าแปลสภาพเป็นพระธาตุองค์หลวงตาเมื่อห้าปีที่แล้วท่านตัวดำนนะครับ,รบหนุ่มขึ้นด้วยนะครับท่านหลวงตาถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะครับ ถ้านักปฏิบัตินะครับอยากจะหนุ่มแน่นก็ต้องอาณาปานสาตินะครับนะครับไม่ต้องเลยใช้ครีมนะครับตากแดดหน้าก็ไม่ขึ้นฝ้านะครับไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามท่านหลวงตาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับก็น,ๆๆนะครับให้ครูประจ่ายนะครับเป็นนะครับนี่ให้นะครับสายหลวงปู่ชาวัดน้องป่าโพงไม้อ๋อไม่ใช่สายนะครับก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่เองเลยนะครับนะครับไม่ใช่สายนะครับท่านหลวงตาก็สร้างวัดมาหลายวัดแล้วนะครับ แต่ว่าสร้างนี้ก็ไม่ได้สร้างเป็นเจ้าของนะครับก็คือสร้างแล้วก็มอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ดูแลต่อไปนะครับตั้งแต่ล่าสุดนี่ก็ไปวัดอะไรนะครับรวัดเรือวัดห้วยเรือนะครับที่พาไปดูนะครับก็หลวงตาก,ก็นะครับซื้อที่ดินนะครับส348ไร่นะครับสร้างวัด ตอนนี้ก็เป็นพระจากที่อื่นมาอยู่นะครับที่ช่องเม็กก็มีอยู่3วัดนะครับก็มีวัดห้วยหลวงวัดภูผาพึ่งนะครับแล้วก็วัดป่าพอน้ำพะยินนะครับกับวัดป่าพอน้ำพะยินก็น่าอยู่ที่สุดนะครับด้วยพื้นที่ต่างๆกว้างขวางนะครับนะครับถนนะนทางภายในวัดนะครับก็ทําไว้ให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับกุฏิเก่าเนี่ยนะครับยังคงเก็บไว้อยู่นะครับกุฏิเก่าตอนนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้ก็ลานจอดรถนะครับก็ทํ้ให้ทั้งรถของญาติโยมที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ให้โดนน้าโดนฝนนี่นะครับภาษีบาลีนะครับก็อยู่ตั้งแต่สมัยเจ้าวาดเก่านี่นะครับภาษีบาลีมีการน้ําด้วยนะมีอะไรนะมีกดด้วย ฝั่งนี้ข้าวมาเป็นฝั่งของแม่ชีนะครับแล้วก็ฝั่งของโยมนะครับฝั่งนี้นะครับนะครับเราจะพาเข้าไปดูนะครับพอเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นอีกเฟสหนึ่งนะครับนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับก็จะเป็นเหมือนวิลเลจนะครับหมู่บ้านนะครับจัดสรรเหมือนหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นพื้นที่กว้างขวางเหมือนรีสอร์ทนะครับ ถ้าหมูใบเดสามมันก็จะติดกันเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเห็นไหมครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับถ้าบางท่านได้เข้ามาอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยนะครับอยู่แล้วก็ไม่อยากไปไหนนะครับไม่อยากออกไปนอกวัดนะครับก็อยู่นี่ก็สบายแล้วนะครับทุกวัน พระมีโยมไปนอนด้วยไหมครับทุกวันพระมีโยมไปนอนด้วยไหมโยมส่วนมากโยมก็จะนอนอยู่ปกติท่านหลวงตาก็จะมีทั้งโยมอุปถากแล้วก็พระอุปถากนะครับพระอุปถากนี่จะนอนด้วยนะครับมาเพื่อมาเพื่ยมมาจำศีลมันอาบอกมีมีมีเพื่อเพอบอกมาคู่มือมามันอาใช่ใช่ครับมาทุกวันจะจะไม่ได้เลือกเป็นวันพระนะครับก็ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์มากกว่านะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวัน หยุดของผู้ที่ทํางานอยู่นะครับสุกเสาร์อาทิตย์จะเยอะนะครับช่วงวันอาทิตย์ท้งโลตก็จะมีอาหารพิเศษเลี้ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างไอติมบ้างนะครับแล้วแต่วันนะครับเนี่ยนะครับถือว่าสวยงามนะครับกุฏิเลี้ยงตัวมานะครับตามแนวของเขตวัดนะครับด้านนี้ก็เนี่ยครับอย้ก็เห็นไหมครับตั้งแต่พาขับรถมานะครับ มองกลางคืนทั้งกลางกลางคืนกลางวันก็มองเห็นเขื่อนเขื่อนนะครับอ่าเนี้ยนะครับดูครับยังยังมีไปอีกเยอะอยู่นะครับเนี่ยนะครับครับแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวถอยไปดูอีกที่หนึ่งนะเนฝั่งนี้เป็นของโซนของแม่ชีนะคุณอวิลุธอยากออกบวชครับอ๋อนมทนาสาธุนะครับมามาได้นะครับในวัดป่าบ่อน้ำไปอินก็ ไม่ไม่อ้นนะครับไม่อ้นหมายถึงว่าก็บวชได้ไม่จํากัดนะครับเข้ามาได้เลยนะครับนะครับเข้ามาเตรียมตัวก่อนก็ได้นะครับนะครับมาเนี่ยนะครับเห็นวิวเขื่อนซิลิทรนนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวถ้าภายในเดือน หน้านี้ได้ไฟฟ้านี่จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้การปั๊มน้ํำนะครับนะครับปั๊มน้ําไฟฟ้าในการปั๊มน้ําอยู่นะครับนะครับนี่ยนะครับวันนี้ก็ทางทีวนะครับก็มาติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มเติมให้นะครับเพื่อในการไลฟ์สดนะครับของสวนแม่ชีก็จะได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าแม่ชีส่วนมากก็ ช่วงเย็ยนไปที่ศาลาก็อายุเยอะๆก็จะเดินเหินลำบากหน่อยนะครับก็เลยขยับมานะครับให้ย้ายมานะครับในส่วนของมิชีเองนะครับก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นกุฏิรับรองนะครับของแม่ชีเจิ้นนะครับก็จะมีนะครับญาติโยมขอไฟฟ้ามาเกือบ สี่สิบปีไฟฟ้าเข้าสักที <c ười> คอมเมนต์มาอะครับน,นะครับน,นี่นะครับก็มีญาติโยมมีแม่ชีน้อยด้วยนะครับแม่ชีกอไผ่แล้วก็แม่ชีออร่านะครับเนี่ยขอโกรกมีควาบนเนี่ยอาจาะเขียวอะไรับ วัดมีกี่ไร่นะครับวัดก็ทางกรมป่าไม้นะครับก็ให้ใช้15้าไร่นะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือก็ให้วัดดูแลไปนะครับเป็นทันไรสวัสดีครับวัสดีครับสวัสดีครับวัสดีครับสวัสดีครับมาจากชนบุรีมาจากชนบุรีญาติที่ทำมาจากชนบุรีนะครับเดินทางมานะครับ โอเคนะครับ,รบก็สำสำหรับวันนี้ก็นะครับเอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ไลฟ์ไปทั้งวันนะครับตั้งแต่ตีสี่นะครับจนถึงบ่ายโมงแล้วก็สองทุ่มนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับสวัสดีครับ